เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ ตุ๊ป้อสิงห์วัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน จะได้มาอ่าน ข้าวธรรม เรื่องหงส์หินให้ฟังต่อ จากตอนที่แล้วเนอะ บทที่สามจักจะถึงองค์ หกพี่น้อง ลูกต่างต้องปิตาเดียวกัน กันถึงไว้เนี่ย รุ่นราวสกันพระ ทรงธรรมปิตาพ่อเจ้า ก็เป่าห้องหาประจาข้าเฝ้า ตามบุรีเมืองเชียงไทย ลูกเต้าลูกขุนเก่นมาเก็บไว้ เมื่อเป็นบ่าวเจ้า หลายปันบุรุษหนุ่มน้อย จัดลำสกันอันเกิดร่วมวันกับหกลูกเต้า ฮับราชการทหารล้อมเฝ้าเป็นนิรันดรเนื่องนิด พระปิตาราชาบพิตร หักลูกเต้าหกองค์สปะ โภคะธุระบทปง ตามแต่องค์บุตรตาโนเนา บอกคัดน้ำใจให้หมองมนเศร้าหกใจเราลูกรัก ชุดแต่พระไทยตามใจลูกมักของเครื่องเล่นครัวสง ปลามหาเล็กเหี่ยวตามประสงค์ ฝ่ายสมยงมารดาแม่เจ้า อาบน้ำคัดสีบ่ฮื้อหมองเศร้าหกใจเราลูกน้อย ตีหมักนิ่มคำน้ำนัก หน่วยห้อยฮื้อเป็นเครื่องตั้งจนหลอง ปลาพวกน้อยแอวเล่นกินของ ต่อจนลองสุวรรณลูกบ้า เดือดนั่นกันอยู่วันเป็นต้าตามทวาราเขตค่าย ยกเว้นประตูที่ผียักษ์ห้ายขนไปใต้ปาลา มาออกจากทิศทักขิณสา กัวยักษ์ปาลากัดกินพวกเจ้า คนโยญา ไผ่บ่ออกเข้าใน ห่มเงาเขตยักษ์ เจ็ดวันไหนลงมายั่งพัก เกิดอยู่ท่ากินคนใจยิงมนุษย์ บ่อาจผจญ ยักษ์เย็นยนตัวโตใหญ่ มา กันตะวันหลวงบ่ายลงต่ำล่ารับโดยกาเต็ดต้อง หกโอรสาก็ปาลูกน้อง คืนปอกเข้าเวียงมา จักจ่าถึงเต้าโพธิสัตตา อันตนอินตาฮับไปอยู่ห้อง นิเวศเวสนที่บนขงต้องตุสิตาที่นั่น กันโห่ห้ำเปิงกึดตึงเชื่องจัน พระแม่เจ้ามารดาบ่ได้ดุดน้ำ จากนมมาตาตามธรรมดาแม่กับลูกเต้า ย่อมอาศัยกินน้ำป้อนข้าวเมื่อยังเยาว์อ่อนเนื้อ เหตุฉันใดบ่ได้ฟักเฟื้อ อกแม่เจ้ามารดา แล้วทูลกลับนบเคารพทูลสาจอมราชาอินตาพ่อเจ้า เมื่อพระมารดาเทวีจอมเงาพระชนนีลูกรัก อยู่เสียที่ไหนบ่มาปักตัก อุ้มลูกเต้ากินนม หรือสวรรคต เมื่อมอนหายจม ตอดอารมณ์ลูกรักข้าเจ้า ส่วนพระอินตาองค์อินจอมเงาเมื่อกุมารเยาซ่อมจัก ว่าสุชาดานั่นแลลูกรักเป็นพระแม่เจ้าทรงขัน กุมารหน่อเนื้อสดเนตรเล็งหันหมายสำคัญว่าเป็นแม่เจ้า ก้อยเลี่ยงก้อยการเปิดยังสองเต้า อกนมนางดุบน้ำ อกนมนางดุดน้ำ บ่ได้เสวยรวดเลยถามซ้ำบ่ได้เสวยรวดเลยถามซ้ำ กับตัวพ่อเจ้าอินตาว่าบ่มีน้ำนมแม่มาตากาว่าสุจดาบ่ใจแม่ข้า แม่อยู่ที่ไหนลูกค่อยหันหน้าขอปิตุลาช่วยจี้ พระอินตาจี้นั่นจี้นี่ว่าเป็นแม่เจ้าตึงม้วน กุมารนอนเนื้อนึกแผกพิษขวนหันนางนวลหลายคนอยู่เฝ้า สร้างกลับขึ้นถามมาแม่ข้าเจ้าเป็นคนใดแน่แท้ พระอินตาทนทานบ่แป้ลวดไข่บอกแจ้งวาตาว่าแม่โอรส ราชบุตราชื่อวิมาลามนุษย์ลุ่มไต เนาะเมื่อเกิดบุตรายังบตันให้ฝูงนางใน ม่อนซ้อยเอาสุนัขขามาเปลี่ยนลูกน้อยแล้วจิงตอดเจ้าลงดิน แล้วจิงตอดเจ้าลงดิน จึงบังเกิดห้อนแต้นปันดุหิน จนพระองค์อินสถิตบ่ได้ จึงเสด็จลงมนุษย์ลุ่มใต้ช่วยฮับห้องเอา เชียงเมียน ที่นั่นกุมารหันจริงบ่เพี้ยนลวดหมองหมุนเศร้าในองค์แล้วทูลกับนบ ตามฝ่ายประสงค์จะขอละลงเสด็จลุ่มห้อง แล้วทูลถามตามใจไฟข้องกับองค์อินพ่อพระ ว่าชนนี หล่อนมีพยะบังเกิดต้องสันดาน หรืออยู่วุฒิจำเริญสันฐาน จอมผู้บานป้อพระที่ไหว จุ่งบอกฝันแลลงต่ำใต้ด้วย จักสุญานส่องตัด ที่นั้นอินตาขุนนาลูกรักจึงไขบอกแจ้งวาตี ว่าเมืองมนุษย์ แม่สุดโสกีได้หนีจากเมืองเมื่อผาสุดเจ้า อุ้มสุนัขขามาเป็นลูกเต้าออกเวียงไปเขตค่ายเพราะพระปิตาเจ้ากริ้วกดได้ขับไล่ฮือนางไป ออกจากเขตแคว้นไปอยู่อาศัยไก่เวียงวังยังสวนสองเท่า ยายกับตาเลี้ยงเป็นลูกเต้าขอไข่สำเนาบ่งจี เจ้ากุมารหันแจ้งอย่างนี้ น้ำตามาเบ้าปังลง เรียกกับนบตามความประสงค์ว่าสังเวชองค์มารดาที่ไหว หันแม่มาตาลำบากยากใบอยู่กลางดงไพรซ่อนสุข แนวลวดขอลาช่วยบรรเทาทุกข์ ปังตอบไส้คุณองค์แม่ทรงกระพะ ก็เพื่อประสงค์หวังเปิ่งบุญองค์สุขบานเมื่อลาขอปลดปานีเงือได้หันหน้าวิมาลาแม่จัน กุมาลาขอลาพ่อนั่นที่หนแห่งห้องเมืองอิน แม่แต่ดำนินก็ฟังบทหน้าบทนี้วาดวางลงก่อนละนายเฮย <coughs> จะตุถาเลขาคิดไว้เพื่อเป็นไม่ได้สองโลกโลกี พระอินเจ้าฟ้าตอบถ้อยวจีกับหนอภูมิโอรถลูกเต้า ว่าการจะไปบอกพ่อบอกคัดเจ้า เฮือผักปลามนุษย์ ล้วนแต่ปิศานานานักคุดสัตว์หยาบกล้ากินค้นผีวิสาจไล่ยักเย็นสับสน มนุษย์เมืองคนเมืองเหมือนแห่งห้อง แล้วเหียกเอาหินมามนสวดต้องเพื่อเปลี่ยนหงคำขี่ใจ ตามประสงค์ข้ามดงป่าไม้จะขี่ข้ามได้สาคร บกและน้ำคีรีขอขอนหลอนจับไว้ ตั้งไก่และไก่กันขี่หงหินจะบินไปได้กับสลีเกินใจดับติบ ถึงสังขยากายตาลับลิบก็เหมือนอยู่ใกล้หิมมือ กันใจเทียนนี้ให้เจ้ายึดถืออย่าให้ปัดมือกู้ชีวิตเจ้า กันไปถึงสวนอุทยานสองเท่าให้จับหงลงที่นั่น ส่วนว่าหงหินกุนมีหลายจั้นจะขับขี่เล่นบกดอน เมื่อไปลอดแล้วซ่อนไว้เหนือเหมือนขอน ซ่อนไว้เหมือนขอนแล้วก็ปั่นปอนให้กุมารน้อย ศีลธรรมรักษากายาเป็นป้อย จิตใจไปในอ่อนน้อม เมื่อฝูงประชาไพ่ฟ้าแวดล้อมแสนสวยเข้าเมืองมุน เมื่อเป็นเจ้าจ้างใหญ่กว้างจอมขุนผู้สนผลบุญ ผาสุกเมื่อลา เมื่อแรกลงไปอย่าได้ออกหน้าเหมือนคนปะ เหมือนคนขับปลาหลั่นรถ <coughs> พระเอกาตนจักอพยศ แก่ไพร่ฟ้า ธานี ฮือก้อยพิเคราะห์กายวจีพระชนนีตุกยากต่ำใต้ ฮือก้อยรักษามารดาที่ไว้อย่าฮือมีภัยจำจุ กันสิบแปดปีพระชนมายุก้อยผากฏขึ้นตังดี เมื่ออ่อนอายุเปิ้นจับดาตีข้ามขาลาวีตามที่กำสร้าง แล้วสั่งหงหินให้มาอยู่ข้างปะตะองค์หน่อฟ้า กันเตียวตางไก่ให้ไปเหมือนม้าเสด็จแรงราเมืองคน พระอินทร์สั่งแล้วก็สำแดงหน ลงสู่เมืองคนฮือตัวลูกเต้า กุมารพระหนมฮับปอนใส่เก้าที่ตนอินตาอุทิศ สลีกันใจหนาบแก้วเรื่องฤทธิ์ถือนกขับไหวปัตตาทุนละอองเต้าแล้วขี่หงสาเสด็จลงมาสู่หนแห่งห้อง กันมาถึงสวนที่มีใจคล้องจอมมารดาแม่ไทย แล้วเอาหงหินไปทรงซ่อนไว้ หิมที่ใกล้อุทยาน แล้วเข้านบน้อมปะตะสันฐานบท มานยอบลงกับไหว ประมาใจดวงไทยวูไม่ เน็ตนองในอับย้อยแล้วเก็บอาการฮือมันเรียบร้อย ก้อยไข่บอกเจ้ามาดากันเงาสุขทุกเกิดแห้งน้ำตาก็ไข่ขี้ยาตามเก้าเงินเงา ว่าข้านี้เป็นพุทธาลูกเต้าเกิดกลางอกนางแม่พระ เมื่อประสูติกายที่ในพังกะผาสัตว์ห้องปลาหกนางแม่น้อย มีความอิจฉาเอาลูกหมามาเปลี่ยนตัวลูกเต้า แล้วจับเอาตัว <coughs> แล้วจับเอาตัวลูกรักแม่เจ้า ตอดตุมลงผังกะ หินปันลูกกำอินตาลาจะรอดห้อนกระด้างเร็วปันเสด็จมาฮับ เอาไปสวรรค์กุศลเติมตัน บ่มอนมวยหน้าพระอินตาเป็นพ่อเลี้ยงข้า ต้านโป่งปล่อยมาเดี๋ยวนี้ไข่ขี้ยาบ่บังรับดี คือแม่เจ้าได้ฟังวิมาลาตาว แม่ยินสัจจังปิยะวาตังกุมารหนุ่มน้อย นึกละอายใจแล้วจะตอบถ้อยเป็นกำนวนม่วนเพาะ เป็นกำนวนม่วนเพราะ ว่าเจ้ากุมารจ้างจะสละ จุหลอกเล่นวาตา ส่วนลูกข้านี่เป็นสุนัขขา เจ้าเหมือนอินตาเจ็บจิบหล่อเบา ลูกที่ไหนมาว่าเป็นลูกเต้าข้าปุ่นที่อายเจนลำกันสมวาจาบุญมีเติมก้ำเหมือนคำปักเจ้ากุมาร ตัวผู้ข้านี่ก็บ่ตุกผ่าน บ่ทรมานอยู่กับสวนนี้ เจ้าอย่ามากวนมาอู้จู้จี้บ่สมวทีผู้นั้น นอโพธิสัตว์ได้ยินที่จันก็สุดสนเสียงขีญา จึงยอยื่นยกมือขึ้นไหว้สา ลุกขะเทวาอินตา จุพม อินพรม ลุกขะเทวาอินพรมจู่ห้อง แม่ธรณีรักษาปกป้องมาเป็นพยานช่วยจี้ ขออุทกังน้ำนมแม่นี่ไหลออกจากเต้านมนาง แล้วตกอับย้อย ยังตัดว่างกลางมุขะ เมต่างปากแห่งข้า เพื่อเป็นพยานเจ้าไว้แว่นหน้าจอมมารดาเชื่องจัน ส่วนจอมเตวินได้ยินอย่างนั้นกำผู้ดุน้อยวอนวาน จึงบังคับน้ำเพื่อออกจากฐานจอมนงคานนมนางสองเต้า เพื่ออุทกังหลังลงปุ่งเข้าพระอดองเราลูกรัก ที่นั่นน้ำนมก็สมไฟมักไหลออกจากเต้านงคลาน ปุ่งเข้าสุดต้องตามอธิษฐานจอมนงคลาน หันจริงดังอั้น นวดสยบกายตั้งตั้งตนบ่มั่น หันสำคัญแน่คัก หู้ได้ทันทีว่าเป็นลูกลัก เหมือนหนแหกต้นทุนตัว เหมือนหนแหกต้นทุนตัวบ่คำแม่นต้วง ลืมสติกายแม่จอมองค์ไหน สลบ ที่หัน เหมือนกับถูกปืนฟันแตงสดด้านอุ ลาในอันนับ ปะง่างปะเหง หูสึกตัวก็ลุกขึ้นมาฮับพระขวัญลูกเจ้าผู้บาน ตั้งแต่ออกต้องแห่งห้องสถาน จนถึงกุมารรุ่นแล้วแถวขึ้น แม่บ่ได้หันเจ้าบุญบ่ตื้น ไม้คืนปบปานเดี๋ยวนี้ วิบากกับยังมาปังตบจี้เอปัดลูกเต้าเมินนานโอยเจ้าลูกรัก แม่ต้องทุกผ่านหลายปีเดือนนานอยู่กับสองเท้า อดทนทำการตั้งน้ำตำข้าว พอหิวลมแรงอ่อนพัก เลี้ยงสุนัขขาว่าเป็นลูกฮัก นี่แหละเจ้ากวยดูแม่ได้หอบเลี้ยง ผ้าเสื้อปกปูแม่ก็อินดู ละตูมบ่ได้ นึกว่ากำตัวห้องบ่เป็นให้เมื่อออกเวียงไปจากคุ้ม ต้องเอาสบายอัน ผืนแม่ตุ้มปกห่อหุ้มกะยา นับตั้งแต่นี้แม่ปกบุตรา จุงมีตีขาอายุ ยืนกว้างฮือผาผจญ ปลาเอกอ้างหมายเปิ่งสมปานลูกเชื่อ ก็อยู่รักษา รุมลาฟักเฟื่อ พระ แม่ฮือมีนวล กู้แรงข้ามเจ้าแม่เฝ้าอยู่สวน หันสมเปิงกวนแตนกุลสองเท่า เพื่อแม่อาศัยเหมือนเป็น ลูกเต้าจนถึงปบปานลูกรัก เอาหอเฮือนเขาอยู่เศร้าพำนัก บ่หนีจากนี่ไกลกลาตั้งแต่วันนี้ อย่าได้ลาสาแม่วิมาลากับตัวลูกเต้าก็อยู่กินกัน กับ ตึงสองเท่าในสวนอุทยานแห่งนี้ วัจนังวาตังกะจี้บทที่สี่อี บทที่สี่นี่วางลงนิยายคงมีต่อบทนะ บทที่ห้านั่นแหละนายเฮ้ย <laughs> เออจะอู้ไปอู้มาก็ อาจะจะจ้อยอย่างคนบ้านเขาบอกเปิงเนาะเขาเป็นรู้เจ้าเนาะก็เลยอ่านไปอร่อนค่อนแค้นป้องก็ขอสุมาตัวเน้อท่านผู้ฟังที่รักที่นับถือทั้งหลายเนาะ สำหรับ ท่าน ผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ที่เป็น ชาวภาคกลางนะ ฟังภาษาเมืองเหนือก็ ไม่รู้เนาะ คือว่าฟังแล้วแปลไม่ออกนะ หลวงพ่อก็จะ สรุป ข้อความให้ฟังว่า เมื่อพระราชกุมาร เจริญวัย ก็ถามพระอินทร์ว่า ใครเป็นแม่ พระอินทร์ทนรบเร้าไม่ไหวจึงบอกความจริง พระราชกุมารจึงขออนุญาตลงมาช่วยแม่ พระอินทร์ก็ทรงอนุญาตพร้อมกับ มอบหงส์หิน เป็นของศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขี่แล้วก็บินได้ ไปได้มาได้ ในอากาศเหมือนเครื่องบิน และดาบสลีกันใจคือว่า ดาบ ที่มีพลังอิทธิฤทธิ์มาก เมื่อพระราชกุมารลงมาพบนางวิมาลา และบอกว่าเป็นลูกแต่นางก็ไม่เชื่อ ยังไงยังไงก็ไม่เชื่อ พระกุมารจึงอธิษฐาน ว่า ขอเทพเจ้า ทั้งพรหมโลกเทวโลก มีแม่นางธรณีเป็นที่สุด ขอได้โปรด สงเคราะห์ข้าพเจ้าด้วย ถ้าหากว่า พระแม่นางวิมาลานี่เป็นแม่ของข้าพระพุทธเจ้าจริงแล้ว เป็นแม่ของข้าพเจ้าจริงแล้วก็ขอให้มีน้ำนม พุ่งออกมาจากฐานของพระนาง มา ถูก ใส่ปากของข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด อพอ พระองค์ทรงอธิษฐานแบบนั้นนะ ก็ปรากฏว่ามีน้ำนม พุ่งออกมาจาก นมทั้งสองเต้าของพระนางวิมาลาเข้าสู่ปากของ เจ้าฟ้าชายณกาลครั้งนั้น เออถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะลำบาก อ่า หมอพรทิพย์เนาะ ต้องไป พิสูจน์ มาต้องไปพิสูจน์ ดี เอ็น เอ กันนะ อ่าเนี่ยข้อความตอนนี้ก็มาจบลงตรงนี้นะ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ตอนที่สามตอนที่สี่นี้ ฟังแล้วได้คติอะไรไว้สอนอก สอนใจพวกเราบ้างเนาะ โบราณท่านว่าคนดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เพราะอะไรเพราะพระโพธิสัตว์เจ้า เป็นคนดีมีบุญญาธิการอันสร้าง สั่งสมไว้ดีแล้ว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่า ปฏิรูปเทสวาโสจะ บุเพจะกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมัง การอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง เป็นผู้มีบุญอันได้กระทำไว้แต่ชาติ แต่ชาติปางก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่งทั้งสามอย่างเนี้ย เป็นมงคลอย่างยิ่ง หนอพระโพธิสัตว์เจ้าถูกโยนลงมาจาก ปราสาทที่สูงก็ไม่ตาย เพราะบุญช่วยไว้พวกเราทั้งหลาย ทั้งผู้พูดผู้ฟังปัจจุบันนี้ เราก็อยู่ในประเทศอันสมควรคือว่าสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ดินฟ้าอากาศก็ดีพอสมควรเมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆในโลกนี้ แล้วก็เรามีองค์พระประมุขของชาติที่ทรงศีลทรงธรรม มีพระพุทธศาสนาเป็นร่มโพร่มไทร สอนให้พวกเราเป็นคนดีมีความสุข อันหนึ่งการที่พวกเราเกิดมา มีร่างกายที่แข็งแรงใช้งานได้ ไม่ทุพพลภาพไม่ทุพพลภาพ ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเหมือนกัน ทานศีลภาวนาเราได้ทำไว้ดีแล้วแต่ชาติปางก่อนเหมือนกัน บุญกุศลหนุนนำให้เรามีความสุข มีความปรารถนาสมหวัง ถึงมีทุกข์บ้างมีเคราะห์บ้างก็พอถูถูไถไถไปได้นะ พอแก้ไขได้ใช่ไหม ประการที่สามคำว่าตั้งตนไว้ชอบก็คือ มีความคิด ดีคิดถูกตามทำนองครองธรรม ประคับประคองกายวาจาใจไม่ให้มีพฤติกรรม ที่จะทำให้ใครเดือดร้อนทั้งพรหมโลกเทวโลกมนุษยโลก นรกโลก และในครอบครัวของเราในหมู่บ้านของเราในอำเภอของเราในจังหวัดของเราในประเทศของเรา มีแต่ความหวังดี มีความเมตตาปราณี กรุณารักสงสารยินดี ในคุณงามความดีของคนอื่น ไม่อิจฉาตาร้อนเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นให้ได้รับความ ให้ได้รับความเดือดร้อน เมื่อมีชีวิตอยู่พวกเราก็มีความสุข ตายไปแล้วก็มีความสุข ถ้าต้องการพ้นทุกข์ก็ประคับประคอง จิตให้เข้าถึงทางแห่งพระนิพพานคือ มีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่ง หมั่นรำพึงถึงความตาย ศีลห้าอย่าให้ขาดหายชาตินี้ถ้าตายก็ขอไปนิพพานแห่งเดียว ถ้าเป็นพระเป็นเณรก็ตามศีลของเราถือศีลห้าไม่ได้เนาะ ถือศีลห้าด้วยแต่ว่ามีศีลที่เฉพาะ ของพวกเรา ด้วยถึงจะเป็นพระเป็นเณรที่ดีเนาะ เออแต่ถ้าหากว่าเรา ตั้งตัวไว้ไม่ถูกทำนองครองธรรม เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว เราก็จะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายนะ ครอบครัวของเรา ก็จะมีแต่ความ เศร้าหมอง ผัวก็ไม่อยากเห็นหน้าเมีย เมียก็ไม่อยากเห็นหน้าผัวเนาะความอบอุ่นในครอบครัวไม่มีมีแต่ความ คดคดงองอจิตใจ เออ แห้งเหี่ยวนะ ไม่อยากจะเข้าบ้านนะนะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามี ธรรมะ มีข้อประพฤติปฏิบัติตาม คำสอนขององค์พระพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะมีแต่ความสุขชื่นสมหวังนะอย่าลืมเน้อตื่นมาเมื่อเช้ากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบบิดามารดากราบครูบาอาจารย์นึกถึงความตายถ้าตายขอไปนิพพานกันเน้อจะหลับจะนอนก็กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบบิดามารดากราบครูบาอาจารย์นึกถึงความตายนะถ้าตายเมื่อคืนก็ขอไปนิพพานกันเน้อขอความสุขสดชื่นสมหวังจงบังเกิดแก่เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกทุกท่าน และท่านผู้ฟังที่รักทุกทั่วหน้าขอเจริญพร